ปฏิบัติการที่ 1 การหาค่าของแข็งในน้ำ ขั้นตอนการหาค่า TDS VDS FDS โดยจะใช้ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 และ Unknown ค่ะ การวิเคราะห์หาค่า TDS นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ถ้วยค่ะ โดยตัวอย่างที่ 1 นะคะ ให้สัญลักษณ์เป็น S1B1 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ จะทำที่ 2 อุณหภูมินะคะ โดยจะให้สัญลักษณ์เป็น S2B1 ค่ะ ที่อุณหภูมิ 103 องศา และ S2B1 ค่ะ ที่อุณหภูมิ 180 องศา สุดท้ายนะคะ จะเป็น unknown ค่ะ ให้สัญลักษณ์เป็น UB1 ค่ะ นี่นะคะจะเป็นผลของการชั่งน้ำหนักแสดงค่าดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งเราจะทำการเตรียมตัวอย่างถ้วยนะคะ ในการวิเคราะห์ TSS นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 4 ถ้วยเช่นกันค่ะ พร้อมกระดาษกรองด้วยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ จะให้สัญลักษณ์เป็น S1G1 ค่ะ และตัวอย่างที่ 2 นะคะ จะทำที่ 2 อุณหภูมิค่ะ ให้สัญลักษณ์เป็น S2C1 ค่ะ ที่อุณหภูมิ 103 องศา และ S2C1 ค่ะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ unknown นะคะ ให้สัญลักษณ์เป็น UC1 นะคะ ผลของการชั่งน้ำหนักแสดงดังต่อไปนี้นะคะ ในขั้นตอนการกรองนะคะ เราจะทำการแยกระหว่างของแข็งแขวนลอย และของแข็งละลายน้ำ ส่วนที่ผ่านการกรองนะคะ จะนำไปวิเคราะห์ค่า TDS ส่วนที่ติดอยู่บนกระดาษกรองนะคะ จะนำไปวิเคราะห์ค่า TSS ค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างถ้วยที่ผ่านการชั่งน้ำหนักมาแล้วนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการกรองค่ะ เริ่มจากเอาชุดกรองนะคะ มาต่อเข้ากับปั๊มสูญญากาศค่ะ จากนั้นสวมหัวกรองเข้าไปค่ะ และกดให้แน่นสนิทนะคะ จากนั้นนะคะหยิบกระดาษกรองนะคะ ที่ผ่านการชั่งเรียบร้อยแล้วนำมาวางบนหัวกรองค่ะ และต่อกับส่วนอื่นๆให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นคนน้ำตัวอย่างให้เข้ากันนะคะ และทำการปิเปตน้ำตัวอย่างปริมาตร 10 ml ค่ะ จากนั้นปล่อยลงบนกระดาษกรองค่ะ และทำการเปิดปั๊มค่ะ สังเกตว่ากระดาษกรองเริ่มแห้งแล้วให้ทำการปิดปั๊มค่ะ จากนั้นนะคะทำการถอดชิ้นส่วนต่างๆของชุดกรองออกนะคะ ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ จากนั้นหยิบกระดาษกรองนะคะด้วยฟอร์เซปค่ะ นำลงไปวางลงบนถ้วยกระเบื้องที่หยิบมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะเป็นส่วนที่ผ่านกระดาษกรองนะคะ เราจะเทน้ำส่วนที่ผ่านการกรองนะคะ ลงไปบนถ้วยกระเบื้อง ที่ผ่านการชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเป็นตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างอันโนนค่ะ ก่อนจะทำอันโนนนะคะ ควรทำการคั่วอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ ก่อนที่จะทำตัวอย่างถัดไปค่ะ เมื่อทำการคั่วอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการต่อชุดกรองเช่นเดิมเลยค่ะ จากนั้นหยิบกระดาษกรองนะคะ ของตัวอย่างถัดไปนะคะ ลงมาวางบนหัวกรองค่ะ และต่อเข้ากับชิ้นส่วนอื่นๆให้พร้อมใช้งานค่ะ เมื่อทำการต่อชุดกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ เราจะมาปิเปตน้ำตัวอย่างค่ะ โดยคนน้ำตัวอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นปิเปตน้ำตัวอย่างปริมาตร 10 ml ค่ะ และทำการเปิดปั๊มนะคะ ปล่อยน้ำตัวอย่างลงบนกระดาษกรองค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตบนกระดาษกรองนะคะ เมื่อกระดาษกรองแห้งแล้วให้ทำการปิดปั๊มค่ะ แล้วแยกชิ้นส่วนต่างๆออกจากกันนะคะ แล้วนำกระดาษกรองที่ผ่านการกรองนะคะ ที่มีของแข็งติดอยู่ด้านบนนะคะ วางลงบนถ้วยกระเบื้องเดิมที่นำมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ส่วนน้ำที่ผ่านการกรองนะคะ จะเทลงบนถ้วยกระเบื้องเปล่าค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นตัวอย่างที่2ค่ะ เราจะทำการคั่วอุปกรณ์ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะทำการหยิบกระดาษกรองนะคะ จากถ้วยที่ได้ทำการชั่งแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างที่2ค่ะ มาวางลงบนหัวกรองนะคะ และจากนั้นประกอบชุดกรองให้พร้อมใช้งานค่ะ คนน้ำตัวอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปีเปตน้ำตัวอย่างที่2นะคะ ปริมาตร 10 ml ค่ะ ปล่อยลงบนกระดาษกรองค่ะ และทำการเปิดปั๊มนะคะ จากนั้นให้สังเกตว่ากระดาษกรองแห้งแล้ว ให้ทำการปิดปั๊มค่ะ จากนั้นถอดชิ้นส่วนต่างๆออก เพื่อนำกระดาษกรองออกไปใส่ถ้วยเดิมค่ะ ส่วนน้ำที่ผ่านการกรองนะคะ เราจะเทลงบนถ้วยเปล่านะคะ ที่เราได้ทำการชั่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในตัวอย่างที่2นะคะ เราจะทำด้วยกันทั้งหมด2ซ้ำค่ะ โดย1ตัวอย่างนะคะ จะนำไปอบที่อุณหภูมิ 103 องศา และอีก1ตัวอย่างนะคะ จะนำไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ ในส่วนของกระดาษกรองนะคะ จะนำไปวิเคราะห์ค่า TSS ค่ะ ในส่วนที่เป็นสารละลายนะคะ จะนำไปวิเคราะห์ค่า TDS ต่อไปค่ะ และขั้นตอนถัดไปเราจะมาดูในส่วนของการวิเคราะห์ TDS กันก่อนนะคะ น้ำที่ผ่านกระดาษกรองนะคะ เราจะทำไประเหยแห้งค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการระเหยแห้งนะคะ อันนี้นะคะ เรียกว่า water bath ค่ะ เราจะทำการระเหยแห้งที่อุณหภูมิ 70 องศาค่ะ นี่นะคะจะเป็นส่วนที่ผ่านการระเหยแห้งแล้วค่ะ จะเป็นคราบติดอยู่ที่ถ้วยกระเบื้องนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำใส่ถาดนะคะ เพื่อไปทำการอบต่อค่ะ แล้วเราก็จะอบที่อุณหภูมิ 103 องศานะคะ เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ จะมีเพียง 1 ตัวอย่างนะคะ คือตัวอย่างที่ 2 ค่ะ จะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมง เมื่อเวลา 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ จากนั้นเราจะทำการนำตัวอย่างนะคะ ออกมาจากตู้อบค่ะ แล้วจากนั้นจะนำไปใส่ desiccator ค่ะ ขั้นตอนของ desiccator นะคะ พี่ได้กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ก็จะทำในลักษณะแบบเดิมเลยค่ะ เราก็จะใส่ใน desiccator ประมาณ 5 นาทีเช่นกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักถ้วยนะคะ หลังการผ่านการอบที่อุณหภูมิ 103 องศาค่ะ เราจะทำการชั่งน้ำหนักทุกถ้วยนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกผลที่ได้ในครั้งนี้นะคะ จนครบทุกถ้วยค่ะ และนี่นะคะเป็นผลของน้ำหนักนะคะ จากการนำสารละลายนะคะ ไประเหยและอบที่ 103 องศานะคะ จะพบว่าน้ำหนักนะคะ มีค่าเพิ่มขึ้นจากน้ำหนักถ้วยเปล่าค่ะ เนื่องจากน้ำหนักของของแข็งที่เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้วยที่ผ่านการชั่งน้ำหนักมาเมื่อสักครู่นะคะ โดยเราจะนำตัวอย่างถ้วยที่มีสัญลักษณ์ S1B1 นะคะ เพียงตัวอย่างเดียวมาทำการเผาค่ะ จะนำมาเผาที่อุณหภูมิ 550 องศานะคะ เพื่อกำจัดสารอินทรีย์นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ค่าที่ได้หลังจากนี้จะเป็นค่า VDS และ FDS ค่ะ เมื่อครบระยะเวลา 30 นาทีนะคะ เราจะนำถ้วยออกจากเตาเผานะคะ ก่อนที่จะนำออกจากเตาเผานะคะ ควรเช็คอุณหภูมิค่ะ ให้อุณหภูมิลดต่ำกว่า 100 องศาก่อนค่ะ ถึงจะนำออกมาจากเตาเผาได้ จากนั้นตั้งพักทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก่อนนำเข้า desiccator ค่ะ เนื่องจากมีอุณหภูมิที่สูงค่ะ ไม่สามารถนำเข้า desiccator ได้ทันที ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการชั่งน้ำหนักนะคะ หลังเผานะคะ โดยน้ำหนักในส่วนตรงนี้นะคะ จะมีน้ำหนักน้อยกว่าน้ำหนักหลังอบค่ะ เนื่องจากสารอินทรีย์นะคะ เกิดการระเหยไปค่ะ นี่คือน้ำหนักหลังเผานะคะ ซึ่งจะมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักหลังอบที่อุณหภูมิ 103 องศาค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างเดียวนะคะ ที่นำไปเผาก็คือตัวอย่างที่ 1 ค่ะ ในการหาค่า TS นะคะ การคำนวณนะคะ ปริมาณของแข็งนะคะ ในหน่วยมิลลิกรัม per ลิตรนะคะ จะคำนวณคล้ายๆค่า TS เลยค่ะ โดยจะมีสูตรคือ A ลบ B หารด้วย C A ก็คือน้ำหนักของของแข็งบวกถ้วยกระเบื้อง หน่วยเป็นกรัมนะคะ B คือน้ำหนักถ้วยกระเบื้อง หน่วยเป็นกรัมเช่นกันค่ะ หารด้วย C ก็คือปริมาตรตัวอย่างนะคะ หน่วยเป็น ml นะคะ หน่วยที่วัดได้จากการชั่งน้ำหนักนะคะ ก็คือกรัมค่ะ มิลลิลิตรของ sample นะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นกรัมต่อมิลลิลิตรของ sample ค่ะ แล้วแปลงให้อยู่ในหน่วยของมิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ตัวอย่างการคำนวณนะคะ สัญลักษณ์ถ้วยกระเบื้องนะคะ S1B1 นะคะ โดยค่าที่ได้นะคะ น้ำหนักถ้วยเปล่านะคะ ในหน่วยเป็นกรัมจะอยู่ที่ 96.6598 ค่ะ แล้วก็น้ำหนักถ้วยบวกของแข็งนะคะ ที่อุณหภูมิ 103 องศานะคะ จะอยู่ที่ 96.6706 ค่ะ โดยจะนำค่าน้ำหนักถ้วยบวกของแข็งนะคะ ที่อุณหภูมิ 103 องศานะคะ ลบด้วยน้ำหนักของถ้วยเปล่าค่ะ แล้วก็หารด้วยมิลลิลิตร sample นะคะ แล้วจัดการแปลงหน่วยค่ะ ให้อยู่ในหน่วยของมิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ค่า TS ที่ได้นะคะ จะอยู่ที่ 1,080 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ